เป็นเรื่องของพระลูกวัดกับท่านเจ้าอาวาสกับสีกา
ครับ
นะครับเนี่ยพระลูกวัดเนี่ยไม่พอใจเนื่องจากว่าเนี่ยมีผู้จัดการวัดเกิดขึ้น เนื่องจากว่าเป็นผู้จัดการสาวแล้วก็สนิทกับท่านเจ้าอาวาสอยู่กินในวัดมีที่พักในวัด เดินเนี่ยกระโจมอกเดินทั่ววัดอย่างนี้มันใช้ได้หรือนี่พระลูกวัดก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์นี่นะฮะ
อืม
เป็นภาพของพระลูกวัดชื่อดังในจังหวัดชัยนาทวัดหนึ่งนะฮะชื่อว่าวัดศรีวิชัยวัฒนารามเนี่ยก็ได้นำภาพของผู้หญิงคนหนึ่งอายุก็ประมาณสักห้าสิบปีนุ่งผ้าถุงกระโจมอกเดินไปทั่ววัดเลยนะครับเอาภาพนี้มาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความว่าวัดมีสีกานอนในวัดทำตัวเหนือพระคือใส่ผ้าถุงเดินในวัด พระที่ไม่เคารพสีกาต้องอยู่อย่างอัปยศใครจะช่วยได้บ้างช่วยแชร์ด้วยที่พระลูกวัดเนี่ยมาโพสต์แล้วก็ใช้ข้อความแบบนี้และก็หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นเนี่ยโอ้โหกันอย่างกว้างขวางเลยโดยทุกคนบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะมีผู้หญิงเนี่ยไปกินนอนอยู่ในวัดเสมือนเป็นบ้านหรือเป็นครอบครัวของตัวเองว่าอย่างนั้น ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังวัดดังกล่าวก็พบว่านี่นะฮะที่ กุฏิของเจ้าอาวาสนี่นะฮะก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขารู้จักชื่อว่านางมาศว่าอย่างนั้นเข้าไปอาศัยอยู่กินภายในวัดมานานหลายปีแล้วโดยได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสเพราะว่ามีความสนิทสนมนะครับเป็นการส่วนตัวโดยนางมาศเนี่ยมีห้องพักอยู่หลังกุฏิท่านเจ้าอาวาสว่าอย่างนั้น ส่วนสาเหตุที่พระลูกวัดเอาภาพที่ว่านี้ออกมาเผยแพร่ก็เพราะว่าเนี่ยสุดที่จะเอื้อมระอาสุดที่จะทนกับพฤติกรรมของนางมาศที่ทำตัวเป็นผู้จัดการวัดคอยจัดแจงเรื่องต่างๆภายในวัดเนี่ยแทนท่านเจ้าอาวาสโดยหากว่าพระรูปไหนเนี่ยไม่เชื่อฟังก็จะถูกนางมาศเนี่ยกลั่นแกล้งไม่ให้ได้รับกิจนิมนต์หากนางมาศไม่พอใจก็จะต่อว่าต่อขานพระเรียกชื่อพระโดยไม่มีคำนำหน้าไม่มีคำว่าหลวงพี่ไม่มีคำว่าหลวงพ่อหรือไม่มีคำว่าพระนำหน้าหนักสุดก็คือว่ามีพฤติกรรมอยู่ในกุฏิท่านเจ้าอาวาสโดยล็อกกุญแจล็อกกลอนเนี่ยจากด้านในอยู่กันสองคนภายในเป็นเวลานานซึ่งเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วจึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหน่วยงานที่มีอำนาจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบและก็แก้ไขเรื่องนี้ก่อนที่จะมันจะมีเรื่องฉาวงการผ้าเหลืองเกิดขึ้นอ้าวฟังเสียงพระลูกวัดรูปที่เอาภาพนี้มาเผยแพร่หน่อยครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ในวัดเลยเหรอฮะ
อยู่เลยอยู่หลังกุฏิเจ้าวาดเลย อืม
คืออาศัยกินนอน
ไหน
ในนี้เลย
กินนอนเลยแล้วก็อยู่เลยอ่ะ
ครับ
พิงอยู่เลยคุยงานบ้านไม่มีแล้วทำใหญ่ ทำมีอำนาจ แทนเจ้าวาด
ครับ
ทำเป็นประธานที่แทนเจ้าวาดเลยใครไม่เชื่อฟังก็ไม่ออกกิจนิมนต์
ครับ
ไม่เอาไปไหน
สนิทสนมอะไรถึงขั้นไหนถึงกล้าทำแบบนั้น
ก็ ไม่แน่ใจอะ
ครับ
เรื่อง อะไรลึกหรือเปล่าอาตมาก็ไม่เข้าใจ
ต่อว่าพระได้เลย
ไหว้แล้วว่าได้เลย ถ้าเขาไม่เรียกพระนะ
ครับ
เรียกชื่อเฉยนะ โอ้โห เรียกเรียกชื่อ
คือเป็นแบบนี้หลายปีแล้ว
หลายปีมานานแล้วไม่มีใคร
ครับ
ไม่มีใครจะทำได้ไม่มีใครเอาลงได้
คือเพื่อความปลอดภัยของพระที่เอาภาพมาโพสต์เนี่ยก็ต้องบีบเสียงพระลงหน่อย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับอ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบซิว่าในวัดนี้เนี่ยมีผู้จัดการพระ ซึ่งเป็นผู้หญิงชื่อว่านางมาศจริงหรือเปล่า
เออ
อืม
เหรอ
ผู้จัดการพระ
อืม
ครับ
ผู้จัดการวัด
ผู้จัดการวัด
ใช่ครับตำแหน่งใหม่ที่เพิ่งตั้งขึ้น
ผมนึกว่าแบบเออพระสมัยนี้ต้องมีผู้จัดการส่วนตัวด้วย
โอ้ เป็นศิลปินเลย
เหมือนดาราอะไรอย่างเงี้ยเวลามีอะไรอะไรออกกิจนิมนต์ต้องแบบมีคนคอยจัดคิวให้
รับคิว
ใช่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 คือหน้าที่คือตรงนี้
เหรอ
อ๋อ
เหรอ
ใช่ใช่เลย
อ๋อเขาก็ทำแบบนี้ด้วย
นางม่านเนี่ยจัดคิวให้เลย
อ๋อ
แต่ไอ้เรื่องอย่างนั้นเนี่ยยังไม่เท่าภาพที่ปรากฏ แล้วก็ที่พี่แป๊ะเล่ามาทั้งหมดเลยอะนุ่งกระโจมอกอยู่ในวัด
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดจาลามปามอย่างงี้เนาะ
อืม อ่ะ
อ๋อ